เคยรู้จักคำว่ารู้งี้ปะรู้งี้วันนั้นไม่น่าทำอย่างนั้นเลยรู้งี้ไม่น่าทำอย่างนี้เลยไม่มีหรอกรู้งี้สมมติเดือนที่แล้วคุณตัดสินใจทำอะไรแล้วแบบผลลัพธ์ออกมาถ้ามันดีอ่ะก็จบใช่ไหมแต่ถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่ดีคุณบอกรู้งี้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณตัดสินใจตอนนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างหรือองค์ประกอบทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเนี่ยมันบังคับให้คุณต้องเลือกเส้นทางตรงนั้นอาจสมมติออกมารถออกมาแต่ต้องเลี้ยวขวาโอ้ยอีกวันหนึ่งรู้งี้ไม่น่าเลี้ยวขวาเลยน่าจะเลี้ยวซ้ายเฮ้ยไม่ได้วันนั้นมึงต้องเลี้ยวขวา มึงต้องเลี้ยวขวาอยู่แล้วถูกต้องไหมนั่นคือการตัดสินใจทุกครั้งเนี่ยมันไม่มีการตัดสินใจที่ดีที่สุดหรอกครับมันจะเป็นการตัดสินใจตามสภาวะเหตุการณ์สภาวะแวดล้อมสภาวะจิตใจสภาวะผู้คนสภาวะการบีบบังคับเหตุการณ์ณเวลานั้นทำให้เราตัดสินใจลงไปแบบนั้นดังนั้นเนี่ยผมเองถึงบอกเองว่าคุณอย่าเสียดายอดีตเลยที่แบบคุณตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปเพราะว่าครั้งนั้นน่ะช่วงเวลาตรงนั้นน่ะนั่นแหละคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของคุณแล้วเว้ยเป็นผมผมเลิกพูดแล้วนะว่ารู้งี้ทำอย่างคุณทำอย่าง